กล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องเลี้ยงจิ้งหรีดอัจฉริยะนะครับเพียงแค่เราเสียบปลั๊กแล้วเรานำไข่เข้ามาเลี้ยงสามารถปล่อยให้มันเจริญเติบโตจนถึงระยะเวลาที่เก็บเกี่ยวได้ครับ
ขุดแบบนี้เมื่อไหร่จะได้ เอาเลยให้ทำยังไง มานี่จะพาไปดู เร็วๆๆ
ในตลาดตอนนี้มีความต้องการจิ้งหรีดสูงการหาจิ้งหรีดตามธรรมชาตินั้นหาได้ยากกว่าจะหาได้แต่ละตัวนี่ค่อนข้างลำบากเนื่องจากเราต้องไปขุดรูเป็นการทำลายธรรมชาติหรือระบบนิเวศต่างๆจึงเป็นที่มาของกล่องเลี้ยงจิ้งหรีดอัจฉริยะเพื่อการเลี้ยงจิ้งหรีดเชิงพาณิชย์ครับ กล่องนี้นะครับเป็นระบบอัตโนมัติที่ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ในการควบคุมนะครับให้สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมภายในได้ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของจิ้งหรีดครับจะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดระดับอุณหภูมิและความชื้นภายในกล่องและก็มีระบบให้น้ำอัตโนมัติครับ มีการใช้งานที่ง่ายเพียงแค่เราเสียบปลั๊กแล้วเรานำไข่เข้ามาเลี้ยงถ้าไม่นับการให้อาหารช่วงเวลาการเลี้ยง สามสิบ วันเนี่ยเราสามารถปล่อยให้มันเจริญเติบโตจนถึงระยะเวลาที่เก็บเกี่ยวได้ครับสะดวกและก็ง่าย ซึ่งระบบการให้น้ำครับเพียงแค่เราเติมน้ำลงไปในถังเราได้ตั้งโปรแกรมไว้ให้ทำงานทุกๆสองชั่วโมงส่วนเรื่องของอุณหภูมินะครับเราสามารถควบคุมได้ทั้งร้อนและเย็นตัวทำความร้อนเราใช้เป็นฮีเตอร์ส่วนตัวทำความเย็นเราจะใช้เป็น heat sink ซึ่งจะมีน้ำเป็นตัวกลางในการพาความร้อนหลังจากนั้นเราก็จะทำการ flow อากาศข้างล่างขึ้นสู่กล่องเพื่อที่จะปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับจิ้งหรีด เราได้ทำการเขียนโปรแกรมนะครับให้สภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการเลี้ยงจิ้งหรีดทำให้จิ้งหรีดมีคุณภาพลดอัตราการตายของจิ้งหรีดตรงตามความต้องการของตลาดสามารถเลี้ยงได้ตลอดปีทำให้เกษตรกรมีรายได้ตลอดทั้งปีและที่สำคัญคือไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ว้าว
ในส่วนของหน้าจอนี้มันก็จะแสดงบอกว่าอุณหภูมิกับความชื้นสัมผัสได้อากาศทั้งภายในและภายนอกมีระดับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้และมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่กำลังทำงานหรือว่าหยุดการทำงานอยู่ในขณะนี้เราก็สามารถรู้ได้เพียงแค่ดูผ่านจอ กล่องนี้ยังมีที่รองมูลของจิ้งหรีดนะครับทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาดแล้วยังสามารถนำมูลจิ้งหรีดนี้ไปขายได้ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการของนักศึกษาของหลักสูตรวิศวกรรมฟาร์มอาชญะและนวัตกรรมเกษตร วิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับเราต้องการออกแบบเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับการสร้างสภาพแวดล้อมสำหรับการเลี้ยงจิ้งหรีดที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและควบคุมคุณภาพของจิ้งหรีดได้นะครับเราต้องการสร้างสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงจิ้งหรีดในพื้นที่ที่จำกัดเช่นในคอนโดหรือที่บ้านนะครับเทคโนโลยีเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเชิงธุรกิจได้นั่นก็หมายความว่าเราสามารถนำกล่อง control ที่นักศึกษาพัฒนาเนี่ยไปติดตั้งบนระบบหรือว่ากล่องบ่อเลี้ยงจิ้งหรีดที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องปรับแต่งเทคโนโลยีใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องปรับตำแหน่งที่วางของเซ็นเซอร์เพื่อให้เหมาะสมต่อการตรวจวัดอุณหภูมิความชื้นที่อยู่ในบ่อจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมสภาพแวดล้อมในตำแหน่งที่เหมาะสมแค่นั้นครับ ปัจจุบันนี้ครับผลผลิตทางการเกษตรการเลี้ยงแมลงนะครับโดยเฉพาะจิ้งหรีดเป็นสิ่งที่ต้องการในภาคส่วนการตลาดนะครับประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่ทานจิ้งหรีดอยู่แล้วนะครับปกติเราจะแปรรูปในการนำไปทอด แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มมูลค่ามันเราสามารถนำไปพัฒนาเป็น product ในชนิดอื่นได้ เช่นการทำแครกเกอร์หรือการทำเวย์โปรตีนสำหรับผู้ที่ต้องการโปรตีนสำหรับการออกกำลังกายครับผม
กล่องเลี้ยงจิ้งหรีดอัจฉริยะ
ใช้งานง่าย มีจิ้งหรีดกินง่าย
กล่องเลี้ยงจิ้งหรีดอัจฉริยะ
ใช้งานง่าย มีจิ้งหรีดกินและมีขายตลอดปี